สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นไทยบ่ายก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ เอามาชมกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะจดไปนะครับเดี๋ยวเล่นกับแมวแป๊บหนึ่งครับ เอาสายไป <laughs> มันเห็นแล้ว มันสายตาดีกว่าเราอีก อ่า เก้ากับศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ไปกลับด้วยนะครับ ตอนเน้นที่เก้าเราก็ดูสายเก้านะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไป รู้สึกว่าเน้นที่เก้านะ ชุดวินก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงไปเลยนะครับตัดตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับให้มันเหลือสักหกตัวนะ จะเอาเก้าก็ตัดก็เอาตัดศูนย์ ชุดวินนะนะ จะตัดศูนย์ก็เอาเก้า หรือใครไม่แน่ใจทั้งเก้าทั้งศูนย์ก็ไปตัด สี่กับห้าออกนะครับ สี่กับห้าสี่กับห้าไม่ได้นะต้องต้องตัดหนึ่ง คิดว่า ตัดหนึ่งทิ้งนะครับ ตัวที่ตัดแต่มันจะมาจบเกมกันเลย อาจารย์บอกให้ตัดหนึ่ง <laughs> อืม ปวดคอแต่ก็ดีหน่อย เอาเก้าอี้ตัวเตี้ยๆมานั่งรู้สึกว่าไม่ปวดนะ รู้วิธีแล้วใครเนี่ย ตอนระยะที่ผ่านมาเอาเก้าอี้สูงตัวนั้นมานั่งแล้วมันจะอยู่ในระดับนี้แล้วมันโชว์งอกคอลงมาอย่างเงี้ย พอมองอย่างนี้มันทำให้ มันทำให้เคล็ดขัดยอกตรงคอเนี่ย ตรงนี้ มันมันจะเป็นกระดูกเนาะกระดูกสันหลังตามสันหลังเราเนาะ ก้มลงมานานๆก็บอก แต่คราวนี้มานั่งตัวเตี้ยกว่ามันจะ มันมันมันจะไม่ปวดเลยคือมันบรรเทาขึ้นมาแล้วคิดว่าเอาตัวนี้นั่งเหมาะที่สุดละครั้งนี้ อ่ะ อ่ะคงไม่ได้ไปหาหมอนวดแล้วล่ะ เอาจดแล้วยังครับพูดนอกเรื่องนะ อาจารย์พูดในนอกเรื่องทำไมไม่พูดเลขเรื่องเลขอ่ะ <laughs> ตามนี้ก็แล้วกันนะครับจดเอาทันเนาะ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะออกบ่ายสองนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ